มิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังโสทาเย
สาธุ
ลำดับต่อไปตั้งใจกล่าวคำถวายผ้าป่าโดยว่านะโมสามจบพร้อมกันและหลังจากนั้นว่าตามนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ปังสุภูระจีวรานิ สัปปะริวารานิ สีละวันตัสสะ โอโนชัยยามะ สาธุโนพันเต สีละวา อิมานิ ปังสุภูระจีวรานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่ท่านผู้ทรงศีล ขอท่านผู้ทรงศีลจงรับ ซึ่งผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า ทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ครับลำดับต่อไปเชิญทางเจ้าภาพได้นำผ้าขาวไปวางไว้ที่กองผ้าป่าครับ
เออศรัทธาญาติโยม ที่ติดตามหลวงพ่อปฏิทินที่จะมาแจก ได้ มาเตรียมพร้อมในยามลูกหลานไหม เอาเตรียมปฏิทินแจกลูกแจกหลานนะ
ตะคริวกินนะ
บอกที่ไหนเด็กหยิบคนละชิ้นละชิ้นแต่ปฏิทินที่ส่งมาเมื่อวานก็เป็น ปฏิทินเตรียมนะแจกลูกแจกหลานนะลูกหลานนะเดี๋ยวมันจะกองไว้เดี๋ยวมันพ้นปีใหม่ไปแล้วหมดนะหมดความหมายแล้วนะ เออแจกแจกปีใหม่นั่นแหละนะ
อ๋อเอ็มเอ็ม
ครับลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระราชภาวนาวชิราภรณ์หลวงพ่ออินทวายสันตุสโกเมตตาชักผ้าบังสุกุลครับ
เออคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคน หลวงพ่อจะซักเป็นประธานสงฆ์ซักผ้าบังสุกุลในนามของประธานสงฆ์ ลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ เออก็มีจิตใจร่วมกันมาทอดผ้าป่าสามัคคีอุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณของพวกเราคือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหายถ้าว่าท่านผู้ใดดวงวิญญาณใด ตกทุกข์ได้ยากแต่ขอให้พ้นจากทุกข์นะถ้ามีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้น แต่พวกเราจะมาร่วม มารวมกัน ทอดผ้าป่าสามัคคีกุศลทางธรรมแห่งนี้ หลวงตอนนี้ไปหลวงพ่อจะ ซักผ้าบังสกุล ในนามประธานสงฆ์ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาดาวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโค ตัมเบสตามารันติจา มะริงสุจะมาริสเล ตะเทวหังวริสามินัตถิเมเอตสังสโย
ครับ ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อกลับเข้าที่อาสนะลำดับต่อไปเชิญทางเจ้าภาพเฉพาะเจ้าภาพนะครับนำผ้าขาวไปถวายกับ องค์ประธานสงฆ์นะครับ เฉพาะเจ้าภาพนะครับ
ตอนต่อนนี้ไปตั้งใจรับพรนะทีนี้นะถวาย สิ่งของแล้ว ถวายพระบางสกุลแล้วนะ คณะสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรเพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคล ของงานของพวกเราต่อไป เอาไม้ไปให้ครูบา หลวงพ่อสนิทก็ได้นะ เออ โอ้สิบสามนี่เลยนะ อารับพรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราสุยะถามณิโชติ ระตุ ยะ ถา
ติโย วิวัญจันตุสัพพะโร
วิ
โค วินัสสตุมันเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโกภวะ ภิวันทนาสิริสานิยังมุทธังปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ปา ลัง
รัตนตยา
ยานุภาเวนะ รัตนตยเตหสะ โล
โล
ก โรคาพยาเวลาโสกาสัตตุปัสสวะ อาเนกาอันตรายาปิเวนัสันตุเตตโต ชายาเตเทธนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง สีริอายุจวันโนจาโมขังมุทิกยสวะ ชาตวัสสะจายุจายุวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังลาคันตุสัพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพมังคลังลาคันตุสัพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพมังคลังรักขันตุสัพเทวตา สัมมาสังฆา นุภาเว นะสดาโสติภวันตุเต ผมน้ำมนต์ เ
ออสุขกายสุขใจร่ำรวยโชคดีทุกคนเนอะลูกหลานเนอะพรปีใหม่เนอะ พรปีใหม่สุขกายสุขใจร่ำรวยโชคดีทุกทุกคนนะลูกหลานเนอะ
ผมน้ำมนต์ จังบิวจังน้อยเลย เอ็นสังกยานัง ทิวัฒโนเอวังตวังวิสยโยโห หิสยัตสุสยมังคะเลอาปลายหิตาปาลังเกเตเตปะทะ เวปะ คะเลอาเวเส เกสัมมาพุทธานังอา ปะโตปโมนติสุนังคาตังสุมังคลังสุปะปะตังสุ ติตังสุขันโนสุโมโหโตยะโตเอทังพระมจาริสุปทาคินังกายธรรมังวะยังธัมมังปะทะคินังปะทะคินังมโนกัมมังวะเนเทเตปะทะคินาปะทะคินา เนกัตวานาลพันตาเท ปาตาคิเน เอาของนะก็มาถวายพระก็มาถวาย พวกน้ำพวกของใช้ไป นี่แหละนะดูดูแลกัน ถวายพระทุกวัดทุกวัดไปทั่วถึงกันไป
กลับขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับก็ตอนนี้ เดี๋ยว รอ ท่านที่จะถวายจตุปัจจัย หลวงพ่อถวายขอรอแป๊บหนึ่งนะครับรอคณะใหญ่ก่อนสักครู่นะครับส่วนผ้าขาวตอนนี้ ผ้าขาวผ้าไตรซึ่งอยู่ในกองผ้าป่าให้ท่านนำไว้ด้านหน้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เฉลี่ยก่อนให้เรียบร้อยแล้วค่อยเข้าไปถวายนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ ผ้าขาวผ้าไตร ที่อยู่ที่กองผ้าป่า นำขอทาง ลำเลียงก็ขอทางลำเลียงผ้าขาวผ้าไตรจากกองผ้าป่านิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ท่านที่จะเข้ามาถวาย ใจ ฮัลโหล อ่าเนี่ย โยม โยมเบียร์กับปณะกำลังจะถวายของ เรื่อง ลงมา ว่า ที่ลงว่า
ช่องรองครับ อันนี้ทอง ทองที่ทองอยู่ที่ตะกร้าหมาก ต่อต่อต่อ น้ำหวานหวานนั่งกันนั่งกันนั่งกัน ส่งต่อส่งต่อ นั่งกันนั่ง
ทางระบายให้หน่อยไม่พอแน่นเลย ทำทางระบายหน่อย เดี๋ยวเรื่องออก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  แล้วก็มาถวาย
คนละมุมคนละมุม ยืดยืดเออยืดเอาระวังชนป้า พร้อมกัน รอรอก่อนก็ได้
ต้องเข้า ต้องเข้าไปตรงกลาง อาจารย์เบียร์นะคะอาจารย์เบียร์เข้ามาเลยนะคะ ตรงกลาง ถวายทองคำ ตรงกลางเลยครับ เข้าตรงกลางเลยครับใครถวายทองคำร่วมกับอาจารย์เบียร์เข้าตรงกลางเลยครับ ครับ อาจารย์เบียร์ที่จะถวายทองเข้ามาได้เลยนะคะ เข้าตรงกลางได้เลยครับ
เข้าตรงกลางได้เลยนะครับลูกศิษย์อาจารย์เบียร์ถวายทองคำนะครับเข้าตรงกลางได้เลยนะครับ
ใครจะถวายทองคำเข้าตรงกลางนะครับ เข้าตรงกลางได้เลยครับ เข้าตรงกลางครับเข้าแถวตรงกลางได้เลยครับ เข้าแถวตรงกลางได้เลยครับใครถวายทองคำ
กราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับก็ตอนนี้ งานที่เป็นทางการในงานพระป่าก็สำเร็จเรียบร้อยเหลือเฉพาะ
ต้องไป
การนำ
ตรงนี้เขา
ใจ ไป ถวายนะครับ
ตรงนี้ก็เป็น
ในเรื่องของผ้าขาวบนกองผ้าป่า
ผมไลฟ์สดผมไลฟ์สด สองกล้องเลยเหรอ
ที่อยู่ด้านหน้า คณะสงฆ์ ท่านถวายได้เลยครับ และเดี๋ยวหลังจากนี้ หลังจากนี้จะขอจิตอาสาอีกหนึ่งส่วนนะครับ ของที่เป็นน้ำทิชชู่ น้ำยาซักผ้าต่างๆเดี๋ยวจะขอจิตอาสาเพื่อลำเลียงกลับเข้าคลัง เดี๋ยว สักครู่เดี๋ยวจะ ขอจิตอาสาในส่วนนี้นะครับ ก็ในช่วงนี้จริงๆแล้วงานพระป่าก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านในวันนี้ที่มาที่สวนแสง
รมแล้วก็ขอให้ ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ ล่วงหน้ากับทุกท่านนะครับ
สะดุ้งเลย สะดุ้งเลย
ก็เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวสักครู่จะขอจิตอาสา ช่วยลำเลียงของ ตอนนี้ก็ พิธีพระป่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ขออนุโมทนาบุญ กับทุกท่านอีกครั้งอนุโมทนาบุญกับคุณเบียร์ซึ่งได้นำทองคำมาถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่ออินถวายในวันนี้นะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่แล้วก็พบกันในครั้งหน้านะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ
ได้อยู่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 
ครับกราบขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีเรื่องประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ เนื่องจากเจ้าภาพสวนแสงธรรมเจ้าภาพผ้าป่าสวนแสงธรรมในปีหน้า ยังไม่มีเจ้าภาพอยู่อีกหลายเดือนนะครับมีเดือนเมษายนเดือนกรกฎาคมเดือนกันยายนถึงธันวาคมในปีหน้าในขณะนี้ยังไม่มีเจ้าภาพถ้าท่านใดประสงค์จะเป็นเจ้าภาพงานผ้าป่าสวนแสงธรรมในวันอาทิตย์สิ้นเดือน เดือนดังกล่าวก็คือเมษายนกรกฎาคมกันยายนถึงธันวาคม ติดต่อได้ที่อาจารย์เล็กนะครับถ้าไม่ทราบว่าอาจารย์เล็กท่านไหนเดินมาถามโฆษกก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวจะพาไปหา
ขอโอกาสหลวงพ่อครับขอโอกาส วันนี้เราคณะกลุ่มคนตื่นธรรมเนาะเมื่อกี้เราถวายทองคำหลวงพ่อไปแล้วประมาณ กิโลหนึ่งกับอีกประมาณสองบาทกว่าๆถวายเรียบร้อยแล้วอนุโมทนาสาธุ มูลค่าทองคำที่ซื้อผ่านออนไลน์ที่อาจารย์เอามาถวายหนึ่งกิโลกว่าๆประมาณสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยบาทอันนี้ทองคำหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็มีเงินสดอีกห้าล้านกับหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ รวมมูลค่าทั้งหมดที่เราถวายหลวงพ่อวันนี้เพื่อสร้างเจดีย์วัดป่าที่วัดป่า คำน้อยปฏิปทาพ่อแม่กรรมฐานของหลวงปู่มั่นจะรวมมูลค่าทั้งหมดเจ็ดล้านแปดแสน หกหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ เดี๋ยวเราถวายยอดทั้งหมดให้กับหลวงพ่อด้วยการอนุโมทนาร่วมกันนะจ๊ะ
ยอม คณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ได้มาร่วมกันทำบุญ อย่างที่ โยมเบียร์ได้พูดเมื่อกี้นี่แหละนะ เป็นการฉลองเฉลิม ประเดิมปีใหม่นะลูกหลานเนอะให้เจริญเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุขปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกคนนะลูกหลานเนอะ อ่าอีกสักสองปีขึ้นไปดู เออพิพิธภัณฑ์เดี๋ยวนี้กำลังทำด้วยความขมักเขม้นสองปีน่าจะเสร็จ เออลูกหลานนะแต่โยมเบียร์ขึ้นไปดูแล้วขึ้นไปเห็นแล้วล่ะ ไปรอบหนึ่งแล้ว แต่แต่อีกไม่กี่วันข้างหน้าไม่กี่ เดือนข้างหน้าก็คงจะแล้วเสร็จเพราะบริษัทเขาทำเร็วเหลือเกินหลวงพ่อยังวิตกกังวลจะหาเงินทันหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเขาทำเร็วมากเลยว่า ในวันนี้ก็ วันนี้ก็ได้ขนาดได้คู่คู่ในระดับหนึ่งแล้วลูกหลานนะ เอออุ่นอกอุ่นใจในระดับหนึ่งแต่จริงวันถึงยังไงก็หลวงพ่อคิดว่าคงจะมีวันนี้วันเดียวนะแล้วคงจะมีวันต่อไปข้างหน้าใช่ไหม เออเอาขอบคุณขอบคุณมากๆนะท่านญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ